รอในกลุ่มแล้วขอบพระคุณครับ
จ้าจ้า
แม่แม่พี่พี่ๆของน้องเพชรน้องพลอยใครที่ไม่เคยดูหมอลำก็ลองดูนะครับ
ทาลิปให้พ่อหน่อยค่ะ แล้วพ่อพ่อ
อ่ะเอาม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 า
ว่า ไม่เดียว
เห็นเครื่องบินเมื่อไหร่ลูกข่อยก็ได้เลื่อนเบิ่งแต่เครื่องบิน รออนุมัติค่ะครับผม
เฮ้ยเก่าแม่เกี่ยวแค่
สั่งงานแล้ววันนี้ก็จะเริ่มหนึ่งทุ่มนะครับหนึ่งทุ่ม
ไอเปิล
ติดตามครอบครัวพ่อบอยแม่แอนค่ะตอนนี้ติดเต้าแฝดพีพีมากตาแฉะเลย ไปไซพี่น้องก็ถามหาครับทางอุดรเมื่อนั่นแม่แม่จนว่าผมออกมาห้องเพียงผู้ใดก็มีแต่ห้องน้องเพชรน้องพลอยมาบ่ผมก็เลยว่าแม่ผมห้องเพียงอยู่ ผมตอบบ่ได้เพิ่นก็ฮักแต่เนาะเพิ่นก็เอาเอาของเอาหยังไปฝาก
จ้า
โอ้ยว่ามันมันน้องเพชรน้องพลอยสิมานำว่าซั่นเพิ่นว่าหน้าเวทีก็ได้
เปิ้ล ไข่ หลากันไอศครีม เวทีหลากัน บางที่หลากันไปก็ได้ เบิ่งที่หลา
ตอนนี้ยังซื้อกลุ่มได้เรื่อยๆนะครับยังทันอยู่นะ
จ้า
น้องแฝดไปด้วยก็มาด้วยครับนี่ไงเอาลูกมาตอนนี้ก็มาบ้านรังสิต
ใครเป่าผมให้หนูเนี่ย
ปาดมัดผมสวยเทวะเออบ่คือลิงแล้วผู้ใดว่าคือลิงเขาผู้ใดว่าลูกข่อยคือลิงลูกข่อยสิเป็นมีดแก่นพุ่นแหม่สิเป็นมีดยูนิเวิร์สพุ่นแหม่เนาะดังแมบๆนี่แหละเขาคือว่าแต่เก่ง <laughs>
ตามีจมูก
รักใจกันร้อยทีเดียวพี่พรทิพย์ขอบพระคุณนะครับ
ครับ
ยายดูทุกวันเลยขอบพระคุณครับคุณยายบ้านโพไทยเสรีคุณยายบุญเติมเมาเมาแล้วค่ะขอบพระคุณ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 แม่บุญเติมนะครับมีแต่อยากเจอน้องแฝดเมื่อก่อนไม่เคยดู
ตารู้เหรอ
เมื่อก่อนไม่เคยดูพอดูแล้วติดตามตลอดขอบพระคุณครับหลงรักเต้าแฝดพี่ดวงตาบอกว่าน้องออกน่ารักค่ะครับผมขอบพระคุณครับสาวสวยป่าไผ่บอกว่าสวัสดีครับผมบอสบอยครับ พี่โต้งธนพัฒน์สวัสดีครับผมพี่โต้งพาคนเข้ากลุ่มเด้อ ตอนนี้อยู่ในกลุ่มเพิ่งสามพัน บอยก็ไม่ค่อยได้ประชาสัมพันธ์เท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวสิเข้ามามือนี้แหละส่วนมากก็สิเข้ามาแบบมือนี้แหละก็ไม่ อย่าจมให้แอดมินมาเข้าซ่าเด้อ นะฮะเราคือเวลาที่ผมไลฟ์แบบเนี้ยคือรีบเข้าเลยเพราะว่า มันจะได้เข้าง่ายก็คือกดลิงก์ที่ปักหมุดแล้วก็เข้าไปในกลุ่ม